สวัสดีครับพบกับผมนายปอนจากอีสานโมโตแลนด์วันนี้ก็อยู่ที่สนามห้วยสีผึ้ง จังหวัดขอนแก่นเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ สนามนี้ได้รับเกียรติจากน้องยศนะครับ ผมอดีตแชมป์ประเทศไทย จากทีม Honda นะครับผม วันนี้นำรถสี่ห้าศูนย์ตัวใหม่มา เพิ่งไปรับมาจากศูนย์เมื่อวาน แต่เอามาจอดแต่ว่าซ้อมคันเก่าก่อนนะครับ <laughs> เรามาดูลีลาการซ้อมของน้องยศนะครับ ว่าสนามเรา ระดับ ประเทศไทยนะครับ มาขี่เป็นไงบ้าง มันได้ใช้คันเร่งนะครับ สนามนี้ก็ยาวๆสนุกๆนะครับ เป็นสนามโดดทิ้งนะครับ ไม่ต้องกดตัดได้เดี๋ยวพี่จะถ่ายยาว เนี่ยแบงค์มันเล็กมันฝากไม่ได้เดี๋ยวเราไปแก้แบงค์ เอาหัวขึ้น แก้หัวขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันต่อนะครับ นี้ก็ใช้ สี่ห้าศูนย์ ซ้อมนะครับ รอยแบงค์นะครับ มีเข้าในนะครับ แล้วก็มีรอยแบงค์ครับ เข้าโค้งสองก่อนขึ้นโดดนะครับ ครับเรามาชมกันใกล้ชิด นี่ ไปได้ ก่อนออกทางตรงนะครับเออเข้าในนะครับ นี่ซ้อมเบาๆนะครับ เพราะว่า แล้วก็ขึ้นนะเป็นเนินลูกฮอช็อตลูกแรกนะครับ แล้วก็เลี้ยวโค้งกว้าง แบ่งเข้าลายแต่ลายนู้นบอกเลยน่าดูมากแล้วน่าของลูกแล้วก็โดดทิ้งแบบ ไกลๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันตรงนู้นครับ เนินโดดง่ายมากนะครับ ตรงลูกนี้ เป็นระนาดครับ ระนาดก็ขี่ง่ายๆครับ แล้วก็โดดทิ้ง แต่ตรงนี้จะเป็นมีเนินต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่เสร็จ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสนาม ต่อแบงค์นู้นแล้วก็ขับทางตรงเข้ามา เนี่ยครับลูกหน้าแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะครับ โดดขี่ง่ายๆเลย โอ้โห โดดทิ้งนี้สะใจจริง <laughs> ส่วนแท็กไซเคิลจะอยู่ข้างนี้เลยนะครับ ตรงนี้เลยขี่ง่ายๆ เรื่องน้ำไม่ต้องห่วงนะครับ ก็ งานเราลดน้ำ สองคันเต็มที่แน่นอน แล้วก็ เราจะวางท่อระบบสปริงเกอร์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลายสนามก็ เหลือแค่ใส่เนินนะครับ คือจากตรงนี้แหละก็ ลูกรถทิ้งเรา แล้วก็เนินตรงนี้นะครับ ที่จะใส่เพิ่มนะครับ ไซเคิลเราแบบกว้างจริงๆไม่ต้องกลัวเลย ขี่ง่ายๆ เรามาดู น้องยศโดดทิ้งโชว์นะครับ สวยงาม นี่ร้อยครับร้อยเสร็จปึ้งเข้ามา นี่นะครับ มาดูตรงระนาดแล้วโดดทิ้งนะครับ ไฮไลท์สวยๆตรงนี้เลย ระนาดมา ของแท้ <laughs> ใช่ครับ เป็นไงครับของสนามอดีต แชมป์ประเทศไทยเรามาซ้อม
ของแท้ครับ
ตึงวะ <laughs> เรื่องน้ำไม่ต้องครับหายห่วงแน่นอนยังไงสปริงเกอร์เข้าแน่นอนครับ ชน เราจะได้แก้ตรงนี้อยู่อีกนิดนึงหัวมันเข้ามาแล้วมันชนมันต้องไปออกออกอีกนิดนึง เราดีแล้ววันนี้วันนี้ก็ได้ดูว่าตรงไหนที่เราต้องแก้อะไร เน้นความปลอดภัยและเน้นให้มันขี่ smooth ที่สุด วี พี มือใหม่ขี่ได้หมดสนามนี้แบบขี่ง่ายๆ แต่เดี๋ยวเราไปดูตอนซ้อมเสร็จนะครับ ว่าน้องยศ จะว่าไงบ้างเดี๋ยวกระโดดทิ้งตรงนู้นนะครับ มาชมกันรอบสุดท้าย ลูกโดดทิ้ง สะใจหายห่วง <laughs> นี่ก็ซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เข้ามาแล้วน้องยศ เป็นไงครับเมื่อกี้ซ้อมสนามห้วยสีผึ้งสนามใหม่
มันมากครับ
เป็นลายไซเคิลเนาะไซเคิลคอร์ส
ใช่ครับ ได้ฝึกเลยครับแบบนี้โค้งในโค้งนอก
ได้ฝึก
ยอดครับสนามนี้ เหมาะเลย
มือใหม่ก็ขี่ได้
ใช่ครับขี่ได้ทุกคนครับสนามนี้ ขี่มันด้วย ยาวๆครับ
<laughs> ครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับกับการแสดงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย นี่ก็ฝากติดตามผลงานน้องยศด้วยนะครับปีนี้ชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ครับ
สนามแรกที่ซีบล็อกจังหวัดเลย แล้วก็ไปต่อที่กันที่น่านเนาะ สนามสอง เรื่อยๆนะครับ ฝากเชียร์น้องยศทั้งปีด้วยนะครับ
ครับครับ
ให้ได้แชมป์ประเทศไทยกลับคืนมา เป็นสมัยที่สอง
ครับ
ครับผม นะครับ กับทีมฮอนด้าเรานะครับ นี่ก็เป็นตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งรับมาเมื่อวาน เอา crf นะครับ สี่ห้าศูนย์ อาร์ ตัวนี้นะครับผม service โดย แปดสิบ Submission นะครับ ตั้งซี่ ขันล้อ พอแล้ว ว่างั้น
พอแล้ว
เติมลมพอแล้ว <laughs> ครับผม นะครับ แล้วก็นี่สปอนเซอร์ของน้องนะครับ ใครสนใจก็เป็นสปอนเซอร์ให้น้องยศก็ติดต่อหาน้องยศได้เลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องติดต่อหาผมนะ นี่ครับผม นี่บรรยากาศนะครับ มาซ้อมกัน พื้นที่เราใหญ่กว้างขวาง แล้วก็สนามทั้งหมดนะครับ ฝากใครดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
เป็นไรก่อน
มัน